โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มาเปิดแพ็คที่ยังเหลือในกิจกรรมที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรม เขาเรียกไงอะ แจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะฮะก็เหลือแพ็คนะครับ เป็นพืชนะฮะที่ผมยังไม่ได้ผลที่ไหนที่สุดนะฮะ แล้วก็ไม่เคยเปิดด้วยนะฮะก็เหลือประมาณ70แพ็คนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดให้ดูนะฮะว่าได้อะไรบ้างจะเกลือหรือว่าดวงดีนะฮะ โอเคคลิปนี้เนี่ยก็ไปดูเลยนะครับ ก็ผมขอไปที่ที่มัน จะดวงดีหน่อยแล้วกันนะฮะเปิดตรง ผลที่ผมได้มาและภูมิใจที่สุดนะฮะ <laughs> โอเคไปกันเลย จะสคิปเลยนะครับ โห มาเยอะเลยนะ ใครที่อยากเล่นกับผมนะครับก็ ทิ้งชื่อไว้ใน คอมเมนต์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมก็จะแอดไปนะฮะ ก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้นะ อันนี้มาเยอะมากนะครับแล้วก็อันนี้มาเยอะเหมือนกันนะ มาแล้วนะครับ มองไปมองมานี่ก็เหมือนแก้วกาแฟเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ49แพ็คแล้วนะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะฮะยังไม่ได้ ผล DY เลยนะฮะ ไปกันต่อนะ อันนี้คือได้อะไรมาผมก็ไม่คิดเลยนะเพราะว่า ผมชอบผลแบบเนี้ยที่มันแบบว่าเป็นผลที่แบบมีความเป็นแบบนั่นแหละครับผลก็ผมก็ผลก็จะรู้เหมือนกันครับว่ามันเป็นแบบยังไงนะ อันนี้ได้เยอะมากนะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้นะก็คือเป็นอันนี้ไหมที่ผมปลูกอยู่นะครับใช่ชื่อเดียวกันนะ ก็ถือว่าสวยนะวันนี้ แล้วก็ไม่ได้เก็บทีเดียวด้วยนะเป็นมีหลายผลนะ มีสองอันเลยเนี่ย เรือรัวๆนะ โอ้โห DY พลาดไปนิดหนึ่ง มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย อ่ะผมลองไม่ skip ดูนะว่ามันจะได้ไหม โอ้โหเสียเวลา ผม <laughs> เป็นคนที่ชอบ skip นะครับมันได้ใจอะนะครับแล้วก็โอเคด้วยนะ ที่ผมได้ไอ้ผลอันนี้มาผมก็ skip นะครับเพราะไม่คิดว่าจะได้อยู่แล้วนะครับเพราะมันมีแค่10อันเองครับที่ผมมีอะประมาณ12เองนะเปิดไปอันที่10ได้เลยนะ skip นะ ก็คือตกใจมากเลยนะที่ได้อะตอนแรก คือมันก็ไม่มีใครคิดอยู่แล้วครับว่าเราจะได้นะแค่10กว่าแพ็คเองนะ เห็นคนอื่นเขาเปิดเนี่ยโอ้โห100 200 400ก็ไม่ได้กันนะ มันแล้วแต่ดวงจริงๆนะเนี่ย แต่ดวงที่ได้เนี่ยก็จะน้อยกว่านะฮะ โอ้ได้ไอ้กาแฟแกนะฮะ แล้วชื่อมันถ้าเราอ่านดีๆนะผมจะอ่านดูนะ นี่ชื่อคาปูชิโน่ <laughs> หยอกๆนะฮะ ระดับแรนะฮะอันนี้ โอ้โหจะหมดแล้วนะฮะโอเคอันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราเดินว่าเราจะได้นะครับไป ปึ๊บ โอ้โหเกลือนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้ครับก็สิ่งที่ได้ก็ประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าคุ้มป่ะนะแต่ว่าเราได้ฟรีนะครับก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะ70แพ็คที่เราได้ป่ะนะครับ โอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย